มาถึงแม้แบบได้ตอบรับไม่ดีมาก แต่ว่าหลังฉายไปคนดูอยากดู แล้วเราก็มาจัดเลยครับ รอบนี้จัดรอบรีรันให้กับทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ครับ ทุกท่านเลยมาชม และเราได้มีการเปลี่ยนซีนด้วย เปลี่ยนซีนก็คือให้มันดูสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณครับนักแสดงทุกท่านเลยนะครับผมที่วันนี้มาแล้วก็พี่ๆสื่อข่าวนะครับผมก็เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไปไหนนะครับ ใครมาถ่ายรูปกับเราได้นะครับ
อืม
ให้อาหารก็ได้นะครับผมเราเล่นครับ
แล้ว
ก็มาถ่ายรูปพวกเราได้นะครับ แล้วก็ดีใจมากนะครับผมว่าวันนี้เจอทุกท่านเยอะมากเลย แล้วก็เรามารวมตัวกันอีกครั้งที่ไม่เจอกันหลายปี เพราะเราก็ต่างแยกย้ายไปเติบโต ผมพูดแล้วก็เศร้า ไม่เราเล่นครับผมก็รักครับผมขอบคุณมากๆครับที่สื่อข่าวทุกท่านน่ารักมากครับ แล้วก็ด้อมของผมครับขอบคุณมากนะครับที่มาครับขอบคุณครับเชิญครับผม
คิดว่าโจ้จะถอดเสื้อแปลงเป็นพญานาค
โอ้ไม่ได้ แล้วก็วันนี้เป็น guest special เลยก็คือคุณไข่มุกนะครับบรรณรักษ์นักร้องวงพริกไทยครับผม วันนี้เธอก็จะมาฝากอีกสักหนึ่งบทเพลงก่อนจะไปดูหนัง
อ่า อู้ เดี๋ยว
จำได้ไหมครับ เธอร้องเพลงเพราะมากครับผม มาครับ
บอก
ขอเป็นเกียรติสักหนึ่งบทเพลงโอเคครับ โอเคครับ
วาง เขาบอกให้วางบินด้วย
ไปเจอตรงข้างหน้าเลยครับผม นิดนึงนิดนึงครับนิดนึงสัมภาษณ์ก็ได้ครับผม
สักท่อนสักท่อน
เกิดอะไรขึ้น
วันนี้ ก็
ฮัลโหลค่ะฮัลโหล
คุณไข่มุกก็ให้มาให้ดอกไม้เราด้วยในการยินดีเราที่เรามาเปิดรอบรีรัน แล้วก็ คุณไข่มุกเปิดซิงเกิลใหม่ด้วยชื่อเพลงอะไรครับนี่แฟนคลับตัวยง ร่ำไร อีกเพลงหนึ่งก็คือ รสสัมพันธ์ผมเชื่อว่าทุกท่านอยากจะฟังเธอคนนี้แล้ว ก็
ร้องคู่เลย
สักท่อนครับผม ได้ไหมครับ
ร้องคู่เลย
ขอเสียงตบมือให้กับคุณไข่มุกนักร้องวงพริกไทยหน่อยครับ
อ๋อแบบลองสักท่อนอะไรเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
ร้องคู่ร้องคู่ไปเลย ร้องคู่
ลองเพลงลองเพลงอยากฟังเพลงอะไรคะ
ของเพลงพี่นะครับล่ำไรเลยครับพี่
ไหน
ได้ครับผมได้หมดเลยครับ
เอาเพลงที่ทุกคนรู้จักค่ะเดี๋ยวลองรักสามเศร้าฮุกให้ฟังก็ได้ ลองได้เหรอคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมาฟังคุณไข่มุกอีกรอบหนึ่งตอนนี้ ได้รับเกียรติจากท่านชัชเตาปูนครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านชัชเตาปูนครับที่กรุณาสละเวลาของท่านที่มีค่านะครับมาร่วมชมภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดเรียนเชิญตรงป้ายด้านหน้าเลยครับท่านชัชเตาปูนครับมากับท่านนายกตีนายจำลองพรหมหนองโดกครับ นายกจากจังหวัดนครสวรรค์เรียนเชิญท่านชัชด้านหน้าเลยครับ เป็นเกียรติถ่ายรูปกับนักแสดงภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับ ถ่ายรูปก่อนครับ
พี่ชายขอผู้ชายนั่งหน้าดีกว่า
ขออนุญาตนักแสดง ผู้ชายนั่งด้านหน้านะครับ
ผู้ชายนั่งด้านหน้า
ผู้ในการสร้างครับคุณลายาเมครับร่วมถ่ายรูปกับท่านชัชเตาปูนด้วยครับ ด้านนี้เลยครับ
สวัสดีสุสบายดีนะพี่ไม่สบาย เมื่อวานครบรอบ2 เดือน ที่มาที่ได้ไปเก็บมา2 ปีความที่เบลอตอนนี้บ้าแล้ว ทุกคืนเนี่ยคุยคนเดียวนะคุยคนเดียว
เราจะมีบางส่วนนะฮะเดี๋ยวเรามีเซตนี้ก่อนนะครับ
นอนคุยคนเดียวทุกคืน บ้าไปแล้วจ้า
ขออนุญาตเซตนี้ก่อนสักครู่เดี๋ยวคุณนัทครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะล้นเฟรมครับ
ออกงานบ้างอะไรบ้างโซสบายดีโซคิดกับคือในเรื่องของการว่าถ้าเกิดว่าคิดถ้าเกิดว่า
ขออนุญาตเซ ตท่านชัดก่อนแล้วเดี๋ยว
คือในเรื่องของการโชว์หรือว่าเซรั่มของพี่เสีย
ได้ถ่ายครับขออนุญาตสักครู่ครับ
อันนี้คือค่าใช้จ่ายแบบไหนอ่ะ หรือว่ายังไงอ่ะเมื่อกี้พี่ปานเจ้าของก็ดูอยู่นะคุยกันเลยพี่ปาน พี่ปานกับน้องสุพี่ปาน
คุณนัทครับแป๊บหนึ่งคุณนัทด้านนู้นครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
คุยกันเลยคุยกัน
บอกกล้องกลางครับกล้องสื่อมวลชนด้วยครับ ถือว่าเป็นเกียรติกับภาพยนตร์วงการหนังไทยมากนะครับที่ท่านชัชเตาปูนให้เกียรติที่จะมาชมภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดในครั้งนี้ครับ ขอบคุณท่านนายกตีนายจำลองพนมหนองโดกครับ นายกที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์เราด้วยผู้ในการสร้างครับคุณลายาเม ผู้ในการสร้างภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับ ครับเดี๋ยวเราให้ท่านชาติได้กล่าวพูดถึงภาพยนตร์ลับแลคำชะโนด
คือคนจะมาถ่ายรูปกันเยอะไงแล้วมัน ไม่จัดคิว
ขอช็อตนี้ด้วยครับขออนุญาตถ่ายรูปครับ
อืมอืม
เดี๋ยวขออนุญาต ผู้ในการสร้างคุณเมคุณรายาเมแล้วก็เดี๋ยวเอาแค่ท่านนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ท่านชัดท่านนายกตีกับนักแสดงฮะแล้วเดี๋ยวขอบคุณท่านอื่นๆก่อนนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเฉพาะ ท่านผู้บริหารก่อนขออนุญาต ขอเชิญแม่น้อยก่อนนะครับ เรียนเชิญท่านประทีปมีสิทธิ์นะครับ จากกรมหม่อนไหมนะครับ ร่วมถ่ายภาพ ที่ด้านหน้าป้าย backdrop ด้วยครับ ท่านประทีปนะครับขอเจ้าหน้าที่เรียนเชิญท่านประทีปด้วยนะครับ จากกรมหม่อนไหมนะครับ เป็นผู้สนับสนุนภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดด้วยเพราะเราใช้